จากเดิมที่นั่งรถเมล์วันนี้มาขับ Ferrari ใช้เวลาทั้งหมดกี่ปี
ก็3 ปีถ้วนเลยค่ะ
ทุกคนที่เข้ามาออนไลน์เนี่ย มันรวยได้จริงหมดไหม
จริงๆก็มีท้อมีอยากเลิกเหมือนกันนะ พอหันกลับไปเนาะเห็นหน้าแม่เราเนี่ยแหละต้องตื่นตี 3มาหั่นผักแซนด์วิชเหลือเนี่ยท่านก็เอา แซนด์วิชเราไปใส่ตะกร้าไปเดินตามไปรถเมล์อะไรเงี้ย
ขายแทนเรา
ไม่อยากให้ภาพอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเราบอกตัวเองเลยกูขอเป็นคนจนคนสุดท้ายในตระกูลนะ
Woody FM EP นี้เราจะได้มีโอกาสพูดคุยอยู่กับโค้ชสวยนะครับ บางคนอาจจะคุ้นหน้าเธอ บางคนอาจจะเอ๊ะไม่เคยเจอแต่รับประกันว่า ดูให้จบนะครับ เพราะพลังงานของเธอดีเยี่ยมจริง ๆ นะครับ วันนี้เราเรียกสวยว่าอะไรดี เพราะว่าในออนไลน์เนี่ยนะเป็นที่พูดถึงมากแล้วมีแต่คน ทั้งอิจฉาทั้งชื่นชม อยากเป็นสงสัยว่าแบบยังไงเนี่ยผู้หญิงคนนี้คุณคืออะไรดี
เป็นเขาเรียกกันว่าอาจารย์สวย Inspire เรียกว่าขายออนไลน์นี่แหละเหมือนแม่ค้าออนไลน์ทั่วไปแต่ในขณะเดียวกันก็เปิดรับตัวแทนจำหน่ายด้วย
อืม
เราก็เป็นตัวแทนหนึ่งคนที่มีสาขามีลูกศิษย์มีตัวแทนจำหน่ายอยู่ในมืออย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม จากวันที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จจนมาถึงวันนี้ เล่าให้ฟังให้เห็นภาพสิว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันเปลี่ยนแปลงไงบ้าง
มันต้องผ่านช่วงแรกก่อนคือช่วงที่ยากที่สุดเขาเรียกว่าช่วงที่เราไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไง อันนี้หินเลย
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า เห็นคนอื่นรวยนะอยากรวยตามเขาอยากขายออนไลน์แล้วสำเร็จเหมือนรุ่นพี่แต่เราไม่รู้วิธีการอะช่วงการเรียนรู้ช่วงเนี้ยเขาเรียกว่า90วันอันตราย
อืม
90วันเนี้ยมันต้องผ่านไปให้ได้ในขณะที่โพสต์ก็ไม่เป็นยิง ad ก็ไม่เป็นต้องลองผิดลองถูกอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งเราเริ่มมีตัวแทนจำหน่ายไม่รู้จะไปสอนอะไรเขาเพราะเราก็ยังขายไม่ดี
อืม
มันก็เลยค่อนข้างยากในการเริ่มที่สำคัญตอนนั้นต้องขายแซนด์วิชตื่นตี
อืม
3ไปด้วย เหตุผลที่ต้องขายเพราะอะไรเพราะว่าเป็นโรคชักพี่วูดดี้ชักหน้าไม่ถึงหลัง <laughs> ก็คือแบบมันไม่มีเงินอะ รายจ่ายมีทุกวันถูกไหมคะเราดูแลที่บ้านแต่มันไม่มีรายได้ก็แปลว่าเรียนไปด้วยเนี่ย เราก็ต้องตื่นตี 3ด้วยมาทำแซนด์วิชแล้วก็เอาไปขายช่วงเย็นไม่ได้พักหรอกบางทียืน 7-8 ชั่วโมงก็นั่งรถเมล์ออกไปแล้ว3ต่อไปเรียนออนไลน์แล้วก็กลับนอนวันหนึ่ง 4-5 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะก็วันแล้ววันเล่าจน
แล้วอะไรทำให้มันไปต่อได้เรื่อยๆจนประสบความสำเร็จอ่ะมันคืออะไร
ถามว่าจริงๆก็มีท้อมีอยากเลิกเหมือนกันนะแต่ว่า พอหันกลับไปเนาะเห็นหน้าแม่เราเนี่ยแหละ ท่านยังอยู่ไงอายุ70กว่าในวันที่ ต้องตื่นตี 3มาหั่นผัก แซนด์วิชเหลือเนี่ยท่านก็เอา แซนด์วิชเราไปใส่ตะกร้าไปเดินตามไปรถเมล์อะไรเงี้ย
ขายแทนเรา
ใช่คือบางทีเราเหนื่อยอะฝนตกขายไม่ได้สวยสวยเฟลแล้วกลับบ้าน แกแอบ ใส่ตะกร้าไปเดินหรือตอนเย็นอย่างเงี้ยแกก็จะไปลงเจอย่างเงี้ยค่ะไป ต่อคิวเอาอาหารทานอะ ที่เขาแจกทานเนี้ยเอากลับมาให้ที่บ้านกิน เราก็เลยรู้สึกว่า พอมันเห็นภาพพวกนั้นมันไม่อยากให้ภาพอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเราบอกตัวเองเลยกูขอเป็นคนจนคนสุดท้ายในตระกูลนะ พอมันคิดได้มันก็ ไม่มีเหตุผลที่เราต้องหยุดอะเราก็ต้องไปต่อ
นานไหมอ่ะจะยอดมันจะขึ้น
พอเริ่มขายไปประมาณ 3-6 เดือนแรกยอดก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าเราพัฒนาทุกวันเลยพอเราเริ่มมาศึกษาจริงๆอ่ะคราวนี้ยอดขายเริ่มมาละแตะหลักหมื่นชิ้นหลายหมื่นชิ้นก็เข้าเดือนที่6เดือนที่7
จากแม่ค้าขายแซนด์วิชมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ ทำไมถึงเปลี่ยน
วันนั้นชีวิตไม่เกิดวิกฤต
อืม
ก็อาจจะยังคิดไม่ได้ก็ได้ค่ะ
อืม
สวยว่าตอนนั้นขายแซนด์วิชมันก็โอเคนะมีเงินเข้าทุกวันแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งคือฝนตกหนักมากไอ้แซนด์วิชที่เราเตรียมไปอย่างเยอะเลยค่ะมันเปียกฝนแล้วก็ ขาดทุนเจ๊งเลยไม่ได้แค่ว่าไม่ได้กำไรแต่มันไม่มีเงินเข้าบ้านเลยวันนั้นขายไม่ได้
อืม
เป็นวันเกิดคุณแม่พาคุณแม่ไปกินอาหารนอกบ้านไม่ได้อย่างเงี้ย แล้ว ช่วงนั้นนะแกไม่ค่อยสบายไม่ยอมไปโรงพยาบาลเพราะแกกลัวเราไม่มีค่ารักษา สวยว่าวิกฤตนี่แหละมันทำให้เราเปลี่ยน
ทุกคนที่เข้ามาออนไลน์เนี่ย มันรวยได้จริงหมดไหม
ทุกอาชีพเลยพี่วดีก็จะมีคนขายแล้วรวยรวย
อืม
ขายแล้วพออยู่ได้หรือเจ๊งเลยก็เยอะน่าจะต้องไปตั้งคำถามเพิ่มว่าแล้วไอ้คนที่มันขายแล้วรวยเนี่ยเขาขายยังไงเหมือนเราไปเห็นคนขายลูกชิ้นปิ้งอ่ะบางคนก็แค่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องแต่บางคนไปสร้างโรงงานจนสำเร็จอะค่ะแปลว่าอาจจะต้องไปเรียนรู้ต่อว่าคนที่เขาขายได้ขายดีเนี่ยเขาขายแบบไหน
อืม
มันก็จะไม่ต่างกับอาชีพอื่นๆอะที่มีทั้งคนล้มเหลวคนสำเร็จ
อืม พอโดดลงมาออนไลน์แล้วใช่ไหมครับ marketing เต็มตัวนานไหมก็จะประสบความสำเร็จ
ทำมา3ปีค่ะ3ปีตอนนี้ยอดขายของในบริษัทเดคอนกรุ๊ปที่สวยทำอยู่เนี่ย ส่วนตัวและทีมขายเนี่ยมียอดเกินพันล้านละ
อืม
ทำกำไรรวมไปเกิน9หลัก
อืม
ค่ะก็ถ้าถามว่าเร็วไหมสวยว่าเร็วมาก
เมื่อจาก3ปีที่แล้วตัวเลขมันประมาณเท่าไหร่แล้วมันโตขึ้นขนาดไหน
เฉพาะปีนี้ปีเดียวยอดขายรวมของสวยประมาณ800ล้านเฉพาะปีนี้
กำไรล้านแรกเป็นยังไงความรู้สึก ย้อนกลับไปหน่อย
ดีใจอ่ะมันแบบเหมือนจุดพลุปีใหม่เลยค่ะพี่บดีมันแบบว่า เรารู้เลยว่ามันคือจุดตัดแล้วว่าชีวิตมันจะไม่ต้องกลับไปลำบากแล้วอะ
อืม
คือไอ้วันที่ไม่มีตังค์ในบัญชีกับมีเป็นล้านนะไม่ต้องถามเลยว่าอันไหนมันเครียดกว่ากัน
อืม
เพราะว่าไอ้ช่วงลำบากเนี่ยอย่าว่าแต่ล้านเลย10,000ที่เราจะหาเข้าบ้านเนี่ยให้มันพอกับรายจ่ายมันก็ไม่ได้ง่ายอะค่ะ มัน มันรู้สึก safe อะรู้สึกปลอดภัยขึ้นเวลาเราพาคุณแม่เนี่ยไปกินข้าวสมัยก่อนเนี่ยเราจะดูแต่เมนูแต่ทางขวาดูราคาก่อน <laughs> เดี๋ยวรายการค่อยดูเดี๋ยวนี้เราไปกินอะไรก็ได้ละ แม่อยากไปเที่ยวไหนออนไลน์มันทำที่ไหนก็ได้เราก็ใช้ชีวิตได้ ป่วยเจ็บป่วยก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีค่ารักษาไหมมันต่างจากเดิมเยอะๆเลยค่ะ
เวลาที่เราพิชิตเงินล้านได้แล้วเนอะ เราวาง step ยังไงต่อไปอ่ะ
ถัดมาสวยวางว่าอยากสร้างคนล่ะ คือให้คนที่เขาเดินตามมาเนี่ยเขามีกำไรแบบเราบ้างมันแปลกมากเลยค่ะพี่วูดดี้พอเรามาถึงจุดที่หลักล้านแล้วเนอะพอเดือนนึงได้หลายๆล้านขึ้นมาความสุขไม่ได้มากขึ้นนะ การใช้ชีวิตเรายังเหมือนเดิมอะเรายังกินข้าววันละ3มื้อนอนก็วันละเตียงมันไม่ได้เพิ่มขึ้นละมันก็ทรงๆเดิมแต่ มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งเนี่ยลูกศิษย์เนี่ยล่าสุดเขาเอาพวงมาลัยมาให้เรา คนที่เราสอนเขาอะไรเงี้ยเฮ้ยแล้วเขาก็บอกว่าชีวิตเขาเปลี่ยนนะครอบครัวเขามีเงินกินอะไรเงี้ยแล้วแบบ เขามาขอบคุณอะไรเงี้ย
แม่ฝนก็ขอขอบคุณบอสสวยนะคะ ที่ช่วยดูแลพวกเราแล้วก็สั่งสอนพวกเรานะคะ จนทำให้พวกเราอะ เติบโต มีทีมเติบโต รับกำไรได้เดือนละล้าน ถ้าไม่ได้บอสสวย พวกเราก็ไม่รู้ว่าจะมาถึงขนาดนี้ไหม ขอบคุณค่ะบอส
จำได้ไหมว่าวันที่เรามีความสุขที่สุดในชีวิตเล่าให้ฟังซิว่าตอนนั้นทำอะไรอยู่เลือกมาสักหนึ่งเหตุการณ์
ล่าสุดเลยเมื่อเดือนพฤษภาคมก็คือความฝันของแม่เนี่ยเขาอยากจะมีบ้านนะปกติสวยอยู่บ้านเนี่ยมันจะเป็นบ้านเช่าติดติดกันไม่มีรั้วไม่มีที่แล้วแกก็ชอบแบบเวลานั่งรถเมล์อย่างเงี้ยเอ้ยลงไปดูบ้านคนรวยที่เขามีรั้วมีสนามหญ้าอะไรเงี้ยวันนั้นก็เลยพาไปแล้วก็ ไป ที่บ้านหลังหนึ่งที่สวยอะไรเงี้ยค่ะก็คือไปซื้อไว้แล้วแหละแล้วก็ไปให้แก
แกว่าไงบ้าง
แกก็ ร้องไห้เลยอะไรเงี้ย คือดีใจอะ เห็
ดีใจ
นแกดีใจอะไรเงี้ย
พี่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วลูกๆทุกคนก็คืออยากให้พ่อแม่มีความสุข
ใช่
เนาะ คุณสวยจะได้สิทธิ์ในการเลือกทิชชู่อีกหนึ่งแผ่นหยิบทิชชู่อีกหนึ่งแผ่นนะครับเชิญเลยครับคุณสวยครับ
ครับพี่ วันนี้กะมาเฮฮาเลย
ตอนนี้ทีมเรามีประมาณกี่คนครับ
ถ้าเป็นคนที่เข้ามาเรียนออนไลน์ในคอร์สทั่วไปค่ะสอนไปมากกว่า 150,000 คนส่วนถ้าเป็นทีมเราเลยที่เป็นสาขาของเราสวยมีตัวแทนมากกว่า 32,000 คนแล้วค่ะ
ที่เราเห็นครับจากเดิมที่ นั่งรถเมล์
ค่ะ
วันนี้มาขับ Ferrari ใช้เวลาทั้งหมดกี่ปี
ก็3 ปีถ้วนเลยค่ะ
3 ปีถ้วน
3 ปีถ้วนค่ะ
แล้วขับบ่อยไหม Ferrari เนี่ย
เดี๋ยวนี้ใช้เอาผ่านมากกว่า <laughs> สบายกว่าเยอะเลยค่ะ
แต่มันเป็นสัญลักษณ์จริงๆนะ Ferrari มันเป็นสัญลักษณ์มากกว่านะเวลาเราดูสื่อหรือว่าเวลาเราทำคอนเทนต์พี่ว่ามันชัดขึ้นเวลาเราบอกว่าจากรถเมล์มาเป็น
ค่ะ ใช่
Ferrari ใช่ไหมคนเขาจะ
ค่ะ
get มากกว่าแต่รถเมล์มาเอาผ่านบางทีมันยัง
มันยังดูไม่ค่อยชัดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> จริงจริงอันนี้จริงค่ะ
แต่ในบรรดารถทั้งหมดอะไรดีสุดสำหรับเราตอนนี้ครับ
เอาผ่าน <laughs> นั่งแล้วติดเลยค่ะไม่อยากขับอีกแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่อยากเปลี่ยนไปเป็นอะไรแล้ว
ไม่อยากเปลี่ยนแล้ว
นะครับ
ค่ะ
ได้หัวเราะนิดนึงแล้วเนาะถ้าพูดถึง The Icon Group
ค่ะ
นะครับบางคนก็อาจจะเคยได้ยินหรือบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินแต่ว่าปี2ปีที่ผ่านมาถือว่าทำ
ได้ยิน
billing ได้สูงมาก
ค่ะ
นะครับและหลายๆคนที่ได้มีโอกาสไป join The Icon Group เนี่ยก็ถือว่า ประสบความสำเร็จเยอะมากอันนี้คือสิ่งที่พี่เข้าใจเนาะ
ค่ะ
สวยสามารถเพิ่มเติมได้ไหมว่ามันมีอะไรที่พี่ยังตกหล่นไปหรือว่ามันมีความพิเศษอะไรที่ทำให้สวยรู้สึก ที่แห่งนี้แหละคือที่ที่ทำให้เรามีความมั่งคั่งและทำให้เรามีความสุขที่สุด
เขามีระบบที่เขาพัฒนาไม่หยุดอะค่ะอย่างล่าสุดก็เชิญคุณกันกันตถาวรก็มานั่งเก้าอี้เป็นผอ.ด้านการตลาดมาช่วยเราดูใช่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เหรอ เอาล่ะ จริงเหรอ
พี่กันใช่ <laughs> ค่ะเนี่ยก็เพิ่งไปทำคลิปไปอะไรกันมาสนุกมากแกก็เก่งอะแกเป็นคนมี energy สูงมากก็เป็นข่าวดีมากๆเพราะว่าแกก็เป็นคนหนึ่งที่โฟกัสงานเหมือนกันตั้งใจทำมากๆมีพลังงานสูงอะแล้วก็ คุณพอเนี่ยสวยว่าแกเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ไม่ได้มีแค่คุณภาพอะแกมีคุณธรรม ยกตัวอย่างง่ายๆวันแรกที่เราก้าวเข้ามาเราเป็นแค่แม่ค้าริมถนนวันนั้นอ้วนๆตัวเปียกๆเสื้อยืดเกงขาสั้นสวยเดินมาคุยอะแกก็ บอกเราเลยสวยอะไรที่คนทำได้คนก็ทำได้นะ คือเขาไม่ดูถูกเราเลยอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นที่เราเจอแกเป็นคนยังไงนะวันเนี้ยแกมีกี่ร้อยกี่พันล้านแกก็ยังเป็นคนเดิมอะค่ะตรงเนี้ยที่สวยมองว่ามันต่างจากที่อื่น เพราะแก วันๆจะคิดละวันนี้ทำอะไรให้ตัวแทนได้บ้างพอเราได้ DNA แบบเนี้ยแล้วพอวันหนึ่งเราเติบใหญ่
อืม
วันนี้เราแข็งแรง มันก็เลยทำให้เรารู้สึกดีที่เราได้มาเป็นอีกหนึ่งแสงสว่างช่วยคนไป
ครับ
The iCon มีระบบ ตัวอย่างเช่นบางคนบอกเบื่อมากเลยขายออนไลน์เนี่ยต้องสต็อกสินค้าใช่ไหมคะของหมดอยากจะขายดีๆก็ต้องหาเงินไปสต็อกเอาของมากองที่บ้านและในยุคนี้มันอาจจะไม่เหมาะในการสต็อกของละนะเขาก็จะมีคลังสินค้าที่เก็บสินค้าได้มากกว่า5ล้านชิ้นเป็นคลังห้องแอร์เลย
อืม
ลูกค้ากดสั่งซื้อบริษัทแพ็คแล้วไปส่งให้เลยค่ะ
อืม
แล้วพอครบเดือนเขาจะรวมยอดให้เราแบบนี้มันก็ เรียกว่าช่วยอะระบบสวยว่าแปลว่าเหนื่อยน้อยอะพอมันมีเครื่องมือพวกนี้ช่วย
อืม
มี sales page ให้นะคะมีสื่อให้ ที่สำคัญคือมีระบบ training ที่ตรงนี้สวยมองว่ามัน เหนือชั้นมากมี train ตั้งแต่มีคุณหมอมา train เราเรื่องสินค้ามีไลน์ที่พูดคุยกับคุณหมอโดยตรง มีคนที่เก่งออนไลน์ในด้านต่างๆแบ่งปันกันมาสอนตารางเรียนจะมีแบบนี้เลยที่สำคัญคือมีตึกเพื่อการเรียนรู้เลยเป็นตึก5ชั้นขนาดใหญ่มากซึ่งเข้าเรียนไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย
แต่มันต้องเปิดใจพอสมควรนะเพราะว่าการที่เราจะเข้าไปและทำสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย
อืม
บางคนมันมีความกลัวไงใช่ไหมมันมีความกลัวว่าจะทำได้ไหมหรือว่ามัน
ใช่ เอ๊ะ
อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอใช่ไหมสวยเราจะมองเรื่องนี้ยังไงดี
มันจะเออเออค่ะ อยากให้เขาเปิดใจก่อนเลยเพราะว่า เริ่มต้นวันแรกก็ไม่มีใครทำเป็นสวยวันที่เขาไปเรียนวันแรกนะพี่วูดดี้คอมพิวเตอร์ปิดไม่เป็นนะสวยดึงปลั๊กเนี่ย
อืม
อันนี้คือการ shutdown ไม่รู้ว่า AirDrop คืออะไรเฮ้ยเห็นครั้งแรกตื่นเต้นมากเห็นเขาส่งรูปจากเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่ง
เออ
โอ้ว้าวอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเริ่มจากการเปิดใจก่อน
อืม
เปิดใจว่า คนเราอะอะไรที่มันไม่ทำให้เราตายมันทำให้เราโตทั้งนั้นแหละ
สวยบอกเคล็ดลับสิในการเติบโตทางความคิดและการทำงานของสวยนี่มีวิธีคิดยังไงบ้าง
แรกๆตอนเข้าไปทำก็ไม่มีวิธีคิดหรอกค่ะเหมือนที่พี่วูดดี้ถามอะมีทั้งความกลัวความไม่กล้าฉันจะทำได้ไหมแต่พอเราไปอยู่วงล้อกับคนสำเร็จอะมันเหนี่ยวนำนะดังนั้นถ้าเรายังไม่ได้เชื่อว่าเราทำได้เอาตัวเข้ามาอยู่ใกล้ๆคนสำเร็จก่อน
อืม
มาเติมพลังก่อน
อืม
สวยเห็นคุณพ่อเนี่ยโอนเงินให้คุณแม่ทีหนึ่ง400,000โอ้โห inspire มากเลยอยากเป็นอย่างเงี้ยดังนั้นมันเริ่มเกิดความเชื่อขึ้นวันละนิดมันไม่ได้อยู่ดีวันนี้แล้วมาเชื่ออย่างนี้เลยมันค่อยๆอะค่ะพอเราเริ่มเชื่อมากขึ้นเราก็เริ่มลงมือทำมากขึ้น
เล่าให้ฟังเรื่องทฤษฎี 1% ของโค้ชสวยสิครับ
ค่ะคือคิดง่ายๆอย่างนี้ค่ะสมมุติว่าวันนี้เราอยู่ตรงเนี้ยนะคะที่ ประเทศไทยก็ได้แล้วเราจะบินไปอังกฤษ อ่ะ เราตั้งการบินอัตโนมัติไปเลยนะคะมันก็จะไปถึงอังกฤษแน่นอนแต่เราลองเปลี่ยนอะ สัก1องศา ทุกๆ1ชั่วโมง เราเปลี่ยนแค่1องศาสวยเชื่อว่ามันแทบจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับวันนี้ที่สวยพัฒนาตัวเองวันละ 1% มันก็ดูวันนี้ไม่ได้ต่างจากเมื่อวานเลยนะคะแต่ถ้าเราไม่หยุดอะค่ะมีความเพียรแล้วโฟกัสอะคือมีวินัยอะ ทำต่อเนื่องลมก็ start again ก็เหมือนกับชั่วโมงถัดมาเราปรับอีก1องศา ชั่วโมงถัดมาปรับอีก1องศาสุดท้ายพี่วูดดี้ว่ามันจะไปถึงอังกฤษหรือมันไปเหนืออังกฤษเลยคะ
ไปเหนืออังกฤษแน่นอน
ถูกต้องค่ะผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนมันจะชัดขึ้นเยอะ เพียงแค่ทำวันละนิดแต่อย่าหยุดเดินนะจะได้สำเร็จเร็วๆ
อยากฝากอะไรถึงทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้อยากพูดอะไรอยากแชร์อะไรตอนนี้
ภายใต้วิกฤตเนี่ยสวยเชื่อว่ามันก็มีโอกาสนะ ซ่อนอยู่ อย่างที่เขาเข้ามาดูรายการวันนี้อย่างน้อยเขาไม่เห็นตัวอย่างว่ามันมีแม่ค้าริมถนนยังทำได้นะอยากให้เอาตรงนี้ไปเป็นแรงบันดาลใจอะแล้วก็ค้นหาโอกาสที่อยู่ใต้วิกฤตนั้นถ้าวันนั้นฝนไม่ตกหนัก น้ำไม่ท่วมแซนด์วิชขายไม่ได้ อาจจะไม่มีอาจารย์สวยInspireมานั่งสัมภาษณ์อยู่วันนี้เลย ในจุดที่เราอยู่ถึงมันจะต่ำสุดนะ มันอาจจะเป็นจุดที่เราย่อเพื่อเตรียมกระโดด เพื่อไปอีกเวลหนึ่งของชีวิตเลยก็ได้
คุยทุกครั้งก็มีความสุขทุกครั้ง เนาะคนอะไรพลังงานเยอะจริงๆเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณที่มาออก Woody FM นะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างได้คุยกันในวันนี้
ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันในการ inspire ผู้คนอ่ะ ให้เขาลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งอะไรเงี้ย ให้จำไว้ง่ายๆ ถ้าเรายังไม่ตายอ่ะ สิ่งมีชีวิตถ้ามันไม่ตายแปลว่ามันจะโตขึ้น